สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีธนูประจำวันที่ 27 มิถุนายน ถึงวันที่ 3 กรกฎาคม 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของสตรีให้โชคนะคะสำหรับชาวธนู ใครที่กำลังคิดไตร่ตรองปัญหาต่างๆนะคะ ลองมองหาเพื่อนร่วมงาน ครูบาอาจารย์ หรือว่าญาติผู้ใหญ่นะคะ ที่เรื่องของเป็นสุภาพสตรีนะคะ ก็สามารถช่วยเหลือหรือให้คำปรึกษาชาวธนูได้ง่าย สัปดาห์นี้คุณจะมีความอ่อนโยนนะคะ มีความเข้าอกเข้าใจคนรอบข้างได้เป็นอย่างดี บางรายเกี่ยวกับความอ่อนไหวนะคะ ความกังวล หรือเรื่องของความคิด ความช่างสังเกตนะคะ แล้วก็ทำให้เครียดไปก่อนล่วงหน้าก็ได้ บางรายเกี่ยวกับการเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ ไม่ชอบออกสังคม หรือการชอบอยู่สันโดษนะคะ การเดินทางท่องเที่ยว พักผ่อนในสัปดาห์นี้ก็โดดเด่นนะคะ เรื่องของการงานคุณเองก็ ไม่อยากมีปากมีเสียงกับใครนะคะ ทำงานด้วยความพึงพอใจในสิ่งที่ได้รับมอบหมายอยู่ หรือว่ากำลังทำอยู่ ทำให้ดีที่สุดนะคะ ก็จะทำงานได้ดีสร้างสรรค์ผลงานได้มากขึ้น สัปดาห์นี้ยังเหมาะกับสายศิลปะ สายบันเทิงนะคะ เรื่องของงานบริการ อาหารและเครื่องดื่มนะคะ งานสายท่องเที่ยวเดินทางต่างๆ ก็จะมี ความยุ่งนะคะ แล้วก็มีความก้าวหน้า มีข่าวดีที่รอคอย การเงินนะคะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ เหมาะกับการใช้เงินให้คุ้มค่า อย่าฟุ่มเฟือยมากนักนะคะ รู้ค่าของเงิน ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องใช้จ่ายเรื่องอาหารการกิน หรือการท่องเที่ยวพักผ่อนรออยู่นะคะ สุขภาพสมบูรณ์ทั้งกายและใจนะคะ บางรายอาจจะอ้วนง่าย คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าพบรักนะคะ ก็เหมาะกับคนที่สุภาพอ่อนโยน มีจิตใจที่ใจกว้างนะคะ เป็นคนใจดีก็ถูกโฉลกกันได้ง่าย ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ สัปดาห์นี้ความรักราบรื่นนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร ถือว่ามีความมั่นคงลงตัวในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ